วันเนี้ยมันวันที่หกละ ใช่ใช่วันนี้วันที่หก พรุ่งนี้วันที่เจ็ด ของตั้งแต่นับจากผ่าตัดนะ พรุ่งนี้ตัดไหม วันนี้วันที่หกค่ะ คือบวมน้อยมากค่ะ ของแตนบวมน้อยมาก อยากเห็นตอนสวยเข้าที่กี่เดือนคะ เอาจริงๆแต่ว่าเดือนเดียวก็น่าจะกระชับทุกอย่างแล้วนะคะ เพียงแต่ว่า เอ่อ หมายถึงว่าการใช้ชีวิตอาจจะใช้แบบรุนแรง อีลู่ถูไถไถเถลือกเถือก <laughs> เหมือนเดิมปกติน่าจะต้องเลยสามเดือนขึ้นไป แต่เนี้ยคือเรามองเราก็รู้ค่ะว่าหน้าเด็กลงเยอะมาก หน้าเราเด็กลงแบบเยอะมากอะค่ะ เยอะเยอะมากค่ะ เด็กลงเหมือนตอนเราอายุยี่สิบต้นๆอะไรเงี้ย ป๊าดประสบความมากค่ะ <laughs> ประคบไหมคะ ประคบจะดีมากค่ะ เนี่ยพี่หวานเปลี่ยนอันนี้ให้หน่อย มาขออันนี้หน่อย แตงก็จะใช้วิธีของมาดามแพมช่วย
เอามาประคบใช่ไหมคะ
อืม
เย็นสะใจเลยทีนี้
เออ เอานั้นไปแช่จะได้เย็นทันใจ อืม ใช้ตัวนี้ประคบช่วย หน้าเราก็จะได้ยุบไวๆ จริงๆอะเขามีที่ประคบนะ แต่ว่ามันสู้อันนี้ไม่ได้ อันนี้มันเย็นเร็ว เออ ระวังมันแข็งนะ ต้องรีบเอาลงห้องข้างล่างก่อน
ค่ะใช่แล้วค่อยเปลี่ยน อันนี้พิงได้
อืม มันจะไม่เย็นได้เวลานั้นนะ เอาลงห้องข้างล่างก็ได้เนี่ย เอาแช่ห้องล่างอะ
ข้างล่างไม่ค่อยเย็นนะ
ไม่แต่อันนั้นมันจะแข็งก่อนไง ถ้าแช่ในฟิตอีกมันจะแข็งก่อน เดี๋ยวมันจะระเบิด เราอยากได้เย็นๆนี่แหละค่ะ แบบนี้แหละ เด็กหญิงตั๊กแตนป๊าด อันนี้ก็เย็นแล้วค่ะ กระป๋องอะไรก็ได้ ไม่ไม่เกี่ยวที่ยี่ห้อของกระป๋องค่ะ ประคบพยายามประคบเย็น มันจะได้หายไวๆ แก่คืองามกว่าเก่าหลายแท้โอ้ยแก่กระดายจริงๆนั่นนี่ ที่นี่ไม่ได้ทำตาด้วยค่ะไม่ได้ทำตาไม่ได้ทำปากไม่ได้ทำคางนะคะ ดึงหน้าดึงคอดึงเหนียงนะคะทำเอนโดไทค่ะ
วิใครให้แมวอะไรมาพี่น้ำ
ขอบคุณค่ะน้ำตาผู้ชนะขอบคุณค่ะส่งอะไรเยี่ยมสุดๆมาให้ สวยไหมคะ ถ้าสวยพอใจขอกำลังใจหน่อยค่ะ หนูก็อยากสวยค่ะ เนี่ยเห็นไหมพอเราประคบเย็นน่ะ มันก็จะ บวมน้อยลง
โอ้โหหวัดดีค่ะพันเก้า
เนี่ย เนี่ยเห็นไหมบวมน้อยลงพอประคบเย็นน่ะ ขอบคุณค่ะพี่ฟ้า ขอบคุณค่ะลูกหญิงขอบคุณค่ะ
ว้าวหัวใจ
ส่งมืออุ้มใจมาให้แม่สวยหรือยังลูก จะเรียกแม่ยังไงไหว เรียกพี่ ได้ <coughs> อย่าพูดเยอะแผลจะได้หายเร็วๆพี่เทพขอบคุณค่ะ ได้กำลังใจจากพี่ๆจากแฟนๆทุกคนนะหายแล้วอยู่แล้วค่ะ อันนี้ประคบเย็นอยู่ค่ะ อยากให้ทุกคนที่อยากทำอ่ะ ที่ถามตั๊กแตนอ่ะ แบบ ไม่ต้องถามหรอกว่าเท่าไหร่กี่ใบเทา เพราะว่าแต่ละเคสไม่เท่ากัน เราลองมาปรึกษาคุณหมอก่อน ตอนปรึกษาเราไม่เสียเงินค่ะ แล้วคุณหมอก็จะบอกว่าอย่างเราอ่ะควรจะทำอะไรบ้าง เพราะของแตนก็ทำหลายอย่างค่ะ มีดึงเหนียง ดึงคอ ดึงหน้า ทำเอนโดไทสามจุด ที่โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W ค่ะ ตัว W ค่ะ ตัว W อ่ะ นี่ต้องขอบคุณเคล็ดลับจากมาดามแพมนะเพื่อนรัก วันนี้นางก็มาเยี่ยมนะคะ ไม่ได้ทำปาก ทำตา ทำคางใดๆนะคะ ที่นี่ตั๊กแตนมาดึงหน้าดึงเหนียง ดึงคอ ทำเอนโดไทค่ะ ต้องอยู่โรงพยาบาลกี่วันคะ จริงๆอ่ะ หลายๆคนก็ ทำสองสามวันเขาก็ออกจากโรงพยาบาลแล้ว แต่แตนเป็นคนใจเสาะไง แตนก็ขอคุณหมออยู่ต่อ คือเข้าใจว่าคนใจเสาะอะมันก็จะแบบจะสำออยหน่อยอ่ะ ครูตาลขอบคุณค่ะครูตาล ขอบคุณค่ะ คุณเมลิซ่า ก็เป็นไปได้ค่ะ อาจจะเป็นเพราะฟิลเตอร์ค่ะ เดี๋ยวรอดูกันต่อไปเนอะ <laughs> นานาจิตตัง ขอบคุณมากค่ะ นี่ก็ทำสวยขึ้นเยอะ สวัสดีเพื่อนองุ่นส่งกำลังใจ มาให้เพื่อนโอส่งกุหลาบมารัวเลยขอบคุณค่ะ อภิวุฒิภูมิภา ช้ำอยู่เห็นไหมรอยช้ำ ประคบไม่ให้มันช้ำ ขอบคุณมากเพื่อนงุน เพื่อนงุนเป็นไงบ้าง ฝากข่าวไปถึง เอ่อแฟนๆที่อยู่อุดรธานีนะคะ ใครอยู่อุดรตอนนี้มีงานทุ่งศรีเมืองนะ ที่ลานทุ่งศรีเมือง แตนเปิดร้านกุ้งแช่น้ำปลานะคะ ในงานเลยนะคะ กุ้งแช่น้ำปลาตั๊กแตนชลดา เข้าไปแวะเข้าไปชิม ฝากรีวิวแฮชแท็กมาหาหน่อยนะ เข้าไปอุดหนุนกันได้นะคะ แตนส่งทีมไปละ วันนี้เป็นวันที่สองในการตั้งบูธขายที่นั่นนะคะ บูธก็จะเป็นโทนเขียวขาว
ใช่ ตอนนี้มีไวนิลกลางลงมาตรงกลางทางแล้ว
ใช่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปชิมขอบคุณมากค่ะ อร่อยไหมอร่อยยังไงนะคะ อย่าลืม เอ่อ แชร์ความรู้สึกมาทางโซเชียลมีเดียที่ตัวเองเล่นด้วยนะคะ ช่องทางไหนก็ได้ ไม่ตัดกระเพาะหรอคะ ไม่ตัดค่ะ แต่ไม่ได้อยากตัดกระเพาะค่ะ น้องแตนทำศัลยกรรมค่ะ ก็เลยตาบวม ดึงหน้าค่ะ ดึงหน้าดึงเหนียงดึงคอทำเอนโดไทค่ะ ใช่ค่ะพี่ดาว เห็นไหมคะ หน้ายังบวมอยู่เลย ตอนนี้ประคบเย็นอยู่ค่ะ เจ็บไหมคะ ไม่เจ็บเลยค่ะ ตอนทำคือแตนไม่รู้สึกเลยเพราะว่าคุณหมอเขาใช้ยาสลบนะคะ ของมิวสิกวิดีโอใช่ไหมลูก
ใช่ใช่ลืมเลยเขาบอกตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนี่ย
อืม ให้ทำเบิกให้เขาเลย ขอบคุณค่ะพี่พินดีสำหรับพวงมาลัยนะคะ ถ้ายุบเข้าที่จะจึ้งมากก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะคะ หนูก็บอกเขาไปตรงๆเลย ขอโทษทีค่ะมัวแต่ยุ่งๆลืมเลย อย่าลืมลดหุ่นนะคะหน้าสวยมากขอบคุณค่ะจะพยายามนะคะ ทำไมไม่ประคบเย็นแบบเจลแบบนี้ดีกว่าเจลเยอะเลยค่ะมันเย็นกว่า แบบเจลก็มีค่ะคุณหมอเอาไว้ให้เต็มเลย ในตู้เย็น <coughs> ต้องบอกเขาด้วยว่าลืมจริงๆเดี๋ยวมันจะมีผลกระทบกับบริษัทเดี๋ยวเขาจะหาว่าบริษัทมันไอ้นี่ยาก ทำงานด้วยยาก กระป๋องมันแข็งนะคะระวังหน่อยจ้าคุณพี่ ระวังอยู่จ้ะ ซี เอฟ กระป๋องนี้ค่ะ <coughs> ทำไว้หลายกระป๋องด้วยดิสลับกัน ทรงกระป๋องเบี้ยวเหรอคะอู้ตาดีจังเลยเนาะ นี่น่าจะเล่นเกมจับผิดบ่อยนะเนี่ย <laughs> เลิศอะ happy ไหมล่ะ happy ไหมคะ ดีใจด้วยนะ <laughs> ปกติมันจะมีถุงเยลเอ่อประคบค่ะ ถุงเจลอ่ะมีค่ะมีเยอะเลยเต็มตู้เย็นเลยแต่ไม่ใช้ค่ะใช้ตัวนี้ work กว่า กระป๋องอะไรก็ได้ค่ะไม่จำเป็นจะต้องกระป๋องเป๊ปซี่ค่ะกระป๋องทุกชนิดค่ะที่เป็นกระป๋องอลูมิเนียมแบบเนี้ยมันจะเย็นมากกว่า เห็นไหมเขาความเย็นเขาถึงเห็นไหมมันจะแดงๆยังเจ็บอยู่ไหมไม่เจ็บเลยค่ะ หายค่ะ มันจะหายบวมค่ะ ถ้าเราประคบบ่อยมันจะยิ่งหายเร็วขึ้นค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณพี่แก้มบุ๋ม ประคบเพื่อให้มันหายบวมให้มันยุบบวมไวๆ เจลก็มีค่ะแต่ไม่ใช้ใช้ตัวนี้ work กว่า มันสะดวกมือแล้วคล่องด้วย ตัวนั้นมันไม่คล่องไง มันไม่มีความกลมมนโค้งแบบนี้ อนาคตจะทำจมูกใหม่อีกไหม จมูกมี plan ที่จะทำอยู่ค่ะ แต่ต้องรอไปอีกไม่ต่ำกว่าสามเดือนค่ะ ถึงจะทำได้ ทำที่โรงพยาบาล ดับเบิลยู ค่ะ โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง ดับเบิลยู เป็นโรงพยาบาลนะคะ ไม่ใช่คลินิกค่ะ ที่นี่เขามีแพทย์เฉพาะทาง ต้องเรียกหนูตั๊กแตนแล้วนะเด็กมากขอบคุณค่ะ แตนคาดว่าน่าจะออกจากโรงพยาบาลไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนค่ะ วันนี้วันที่หกนะคะ หลังจากทำพรุ่งนี้วันที่เจ็ดตัดไหมค่ะ หลังตัดไหมเนี่ยก็จะดูกันว่า เอ่อ คุณหมออนุญาตให้แตนสระผมได้หรือยัง ถ้าสระผมได้แตนก็จะกลับบ้านได้เลย จมูกมี plan จะทำอยู่ค่ะ อืม แตนไม่ได้อยู่โคราชค่ะ ตอนนี้แตนอยู่กรุงเทพค่ะ แบบนี้หายดีกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ อืม สี่สิบเปอร์เซ็นต์มั้ง พยายามอยู่ค่ะ เรื่องลดหุ่นก็พยายามอยู่นะ พยายามตลอดค่ะ แต่บางครั้งน่ะ การกินการอยู่ของเราการรวมถึงอายุ อะไรอย่างเงี้ย หลายๆอย่างค่ะ มันก็ยากนะฮะ มันอาจจะง่ายสำหรับบางคนในบางอายุช่วงบางอายุนะคะ ส่วนใครจะบูลลี่ก็ให้บูลลี่ไปค่ะ เพราะว่าบางทีเขาไม่เจอกับตัวเขาก็ไม่รู้หรอก ไม่โกรธค่ะ ทุกคนมีสิทธิ์คิด แต่ก็ไม่ควรจะวิจารณ์ให้ใครเสียใจอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็สำหรับแตนไม่เป็นไรหรอกค่ะ แต่ถ้าเป็นคนอื่นเขาก็อาจจะเสียใจมาก พี่แตนร้องเพลงได้ไหมคะ ร้องได้ค่ะ ตอนนี้พี่แตนก็ร้องได้ <coughs> อย่าลืมไปเล่นเส้นเสียงเพลงหุ่นนางยักษ์ตาฮักอยู่เด้อ หุ่นนางยักษ์ก็เป็นตาฮักอยู่เด้อ อีหลีเด้เธอ บ่ลองสิฮู้ได้จังใด สิเป็นนางยักษ์ที่ฮักอ้ายหมดใจ <laughs>
โอ้โหเพื่อนคุยแม่เยอะเลยอ่ะ
อืม อยู่เป็นเพื่อนกันน่ารักมาก สลับประป๋อง ทำได้กี่วันแล้วคะ หกวันค่ะ วันนี้วันที่หกค่ะ โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง ดับเบิลยู ค่ะ ที่แตนทำคือดึงเหนียง ดึงคอ ดึงหน้า ทำเอนโดไทค่ะ ไม่เจ็บเลยค่ะ ตื่นมาก็คือแค่รอแผลหายอย่างเดียว ถ้าเราอย่าไปกระทบกระแทกมัน มีหลักแสนขึ้นจนถึงหลักล้านอัพก็มีแต่ละคนทำราคาไม่เท่ากัน ลองมาปรึกษาคุณหมอดูนะคะ แทนตัวเองว่าน้องแตนได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ต่อไปเรียกตัวเองว่าน้องแตนดีกว่า
น้องแต่
น้องแตน จะโดนคนอื่นหมั่นไส้ไหมคะ อืม <laughs> แต่มีคนบอกว่าเหมือนเทเลทับบี้เยอะมากเลยอะ บวมน้อยลงมาก เพราะว่าจริงๆก็ไม่ค่อยบวมอยู่แล้วค่ะ พอประคบเยอะๆ มันก็ยิ่งช่วยได้เยอะมาก อืมมีคนบอกว่าต้องซื้อลอตเตอรี่เยอะๆแล้ว ทำไมอะคะ
ถ้าฉันรวยจะสวยให้ดูเงี้ยเหรอ
<laughs>
รับรองเลิศหรู
ไม่เจ็บเลยค่ะที่รัก ฮ่า ยุบลงแล้ว บวมน้อยมากจริงๆ หมอเก่งมากจริงๆค่ะ ยอมรับเลย มีเหล่าบรรดาพี่ๆหลายคนโทรมาถามหลายคนเลยค่ะว่าเรื่องทำหน้าอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวต้องพามาทำซะหน่อย
ใช่
มาหาตั๊กแตนเลยเดี๋ยวพามาทำ
หรือสอบถามหวานๆก็ได้ค่ะ
เห็นตอนครั้งแรกเป็นข่าวนึกว่าข่าวปลอม พอมาดูไลฟ์เชื่อแล้วเป็นพี่ตั๊กแตน ดูเด็กลงเนาะ ละมุนละมุนใช่ มันละมุนขึ้นมากค่ะ เราก็ชอบค่ะ เราทำแล้วเราก็ชอบอ่ะ แล้วก็ดีใจที่หลายๆคนชอบ ทั้งๆที่แผลยังไม่หายเลย ขอบคุณมากนะคะ หวานเปลี่ยนกระป๋องหน่อยลูก มันเริ่มหายเย็นละ ไม่เย็นเลยอ่ะ
หนูบอกแล้วไม่เท่าไว้ตรงเนี้ยหนูเอาขึ้นเอาลงได้ไม่ลืม
ก็เอาขึ้นเอาลงไง ให้เอาขึ้นเอาลงไง มันมีตั้งหลายกระป๋องไม่ใช่หรอ
ใช่ค่ะมีสี่อันนั้นผมเนี่ยอันนี้สามเป็นสี่คุณวิทย์กินไปหนึ่งหนูกินไปหนึ่งไง
มันไม่เย็นอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวว่าจะพักให้ก่อน
เอาตัวอันนั้นมาแทน เอาตัวเจลมา
โอเค
เนี่ยคุณหมอก็ทำอันนี้ไว้ให้เต็มค่ะ แต่ว่าคือเราใช้ขวดแล้วมันสะดวกกว่าไง
อู้สวัสดีค่ะสองพันค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเราก็ทำความสะอาดหน้าด้วยการเช็ดเอากระดาษเปียกที่เป็นแบบฆ่าเชื้อมาเช็ดด้วย สะดวกใครสะดวกเราค่ะ อืม อืม เหลือรอยใต้ตาตรงเนี้ย มันรอยช้ำนิดหน่อย ถือว่าน้อยมาก โอเคทุกคนเดี๋ยวแตนพยายามประคบต่อดีกว่า เดี๋ยวเจอกันไลฟ์ใหม่นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็ทุกคอมเมนต์ ทุกของขวัญ ทุกคำชม ทุกคำติชมนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจที่จะทำเหมือนตั๊กแตนนะคะ ก็มาที่โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W นะคะ หรือว่า W นะ อยู่ถนนเลียบด่วนรามอินทรานะคะ สอบถามตั๊กแตนส่วนตัวได้เลย โอเค เดี๋ยวแตนปิดไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขอตัวประคบอีกหน่อย แล้วก็เดี๋ยวพัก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  <laughs> บ๊ายบาย Goodbye, see you again tomorrow.